คู่เสริมดวง 12 ราศีปีนักษัตรสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งปีงูเล็ก ตามนักษัตรจีนโบราณกล่าวไว้ว่าคู่ใดปีที่ไม่ชงคู่นั้นจะมีความร่ำรวยมั่งมีสีสุขตราบเท่าอายุขัย และจะอยู่กันชั่วลูกชั่วหลานมีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนผลตลอดกาลดังนั้นท่านอาจารย์ที่ได้เขียนบทความนี้ขออ้างนำเอาบัญญัติโบราณของโหราศาสตร์จีนมากล่าวให้รับรู้กันเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ดีขึ้น ต่อไป สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งตามนักกษัตริย์จีนได้กล่าวไว้ว่าคนเกิดปีมะเส็งเป็นคนมีไหวพริบและชอบจินตนาการชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆแต่ขึ้นอยู่กับดวงของตนเองปีนักษัตรที่เสริมดวงโดยจะแต่งงานจะหุ้นส่วนหรือจะคบหาล้วนดีทั้งสิ้นได้แก่ 1. ปีฉลู ปีวัว เสริมดวงเรื่องการเงิน 2. ปีระกา ปีไก่ เสริมดวงเรื่องความสุข 3. ปีจอ ปีหมา เสริมดวงเรื่องความคิด และปีนักกษัตริย์ที่ห้ามหรือชงกันคือปีกุล ปีหมู เมื่ออยู่ด้วยกันหรือทำงานด้วยกันอาจจะทำให้เกิดปากเสียงกัน ไม่ค่อยยอมกัน อาจจะทำให้ชีวิตคู่ล้มเหลวได้ต้องแก้เคล็ดด้วยการหาแจกันสีแดงใส่ดอกไม้สีชมพูวางไว้ทางทิศใต้ และไปทำบุญบ้านและอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและวิญญาณเด็กวิญญาณบรรพบุรุษ วิญญาณเจ้าถี่เจ้าทางให้ช่วยคุ้มครองอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขและจะช่วยให้ครอบครัวร่มเย็นขึ้น คนเกิดปีมะเส็งตามวันเกิดในสัปดาห์ เกิดวันอาทิตย์ตกต้องเหนื่อยต้องใช้สมองและต้องพึ่งตนเองแต่ต่อไปภายหลังจะได้ดีเพราะตนเอง เกิดวันจันทร์ตกที่เศรษฐีมีผู้อุปถัมภ์และจะมีความสุขและถ้าหากทุกเรื่องของความรักก็จะมีคนช่วยนักแล เกิดวันอังคารตกต้องต่อสู้ชีวิตจึงจะก้าวหน้าในภายหน้าจะได้คนช่วยต้องมุ่งมั่นจึงจะได้ดีแต่บางทีได้โชคได้ลาภลอย เพราะสิ่งตนเคยสร้างไว้ เกิดวันพุธอย่าหูเบาอย่าเชื่อง่ายการจะเสียจิตใจควรจะหนักแน่นในเหตุผลแล้วทุกอย่างจึงจะดีเอง เกิดวันพฤหัสการดำเนินชีวิตชอบใช้ไหวพริบเป็นคนมีสติปัญญาดีจะได้เป็นผู้นำและต่อไปจะได้เป็นใหญ่ มีวาสนาดีนักแล เกิดวันศุกร์ชีวิตมีบุญกุศลเก่ามาช่วยหนุนนำและต่อไปมีทรัพย์สมบัติจะเป็นที่พึ่งของครอบครัว เกิดวันเสาร์ชีวิตมีความก้าวหน้าและมุ่งมั่นต่องานแต่อาภัพด้านคู่แต่ในเรื่องงานจะได้เป็นใหญ่ต่อไป